ตัดแต่มันยิงเป็นไฟเลยนะ
เอ้ามันมาด้วยกันเลยหมดเลยเหรอ
ใช่ แต่ว่าเราต้องตัดแล้ว
เคียน เอาใส่ยังไงอะ
ใส่น้าตัดเป็นเม็ดก่อนแล้วทีนี้เอาใส่แล้วน้าเวลายิงอะน้าต้องทำน้าต้องทำแบบนี้
มันจะรัวๆไหม ไหน
มันจะได้นัดเดียวนะแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
น้าต้องจับแบบนี้ แต่ว่ามันจะยิงแบบ
มันรัวไหม
เสียงดังมันจะเป็นไฟเลยนะ
มันรัวไหมล่ะเวลายิงแบบแปะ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 ไหม
ไม่รัวมันจะหนึ่งครั้งไม่เฉยแต่ว่ามันดังมาก น้ามายิงกับหนูหน่อย
เอาลองยิงให้นาดูสิ
เปิดได้ก็ไม่บอกนะนาต้องมีมีดคัตเตอร์หรือว่ากรรไกรนะ
เอาเหรอ
มีไหมวะเห็นอะไรกันนะช้อนไปไหนวะ
นั่นไงกันไกรสีนั่นน่ะดำๆนะนั่นแหละไปไหนกันแล้วนะอ๋อเขาจะไปล้างรถเอาเงินหนึ่งร้อยบาท
แย่แล้วนะ เอา
แย่อะไรเหรอ
กระสุนเที่ยวนะ
ฮะ
มันจะยิง
เขาจะไปล้างรถแล้วนั่น
ฮะ
โอ้ย
ยังไปล้างทำไมตอนนี้ล้างตอนไหนไปล้างรถทำไมล่ะลูกตอนนี้
ฮะแต่มันจะยิงรัวนะนะจะแบบ
เย็น
อ่ะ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 ไปไปไปยิงรัวนะจะถ่ายคลิปรัวๆอ่ะยิงรัวๆให้ดูสิ
ใจ เฮ้ยยิงนะยิงยังไงนะ
ยิงยังไงอ่ะยิงดูสิ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วชีวิต เฮ้ยนะลองนะมากันไปเสียงเสียงดังมากโคตรจังเลยนะนะ
เอาเอาไปให้มันสิ
กลัวนะ มันมันแรงด้วย
อ่ะอย่าให้มันโดนนาเด้อ
นะ นายยิงให้หน่อย
เอาลองยิงซิมเป็นยังไง
นะนายยิงให้หน่อย
ไหน
ยิงสินายอย่ามา
มันจะไปยังไงอ่ะ
ยิงด้วยเอือ
มันมีแต่เสียงใช่ไหม
ใช่ แต่มันจะยิงได้นัดเดียว
ฮะมันยิงได้นัดเดียวเองเหรอ
อืม
จะผีไปยิงมันนะลูกมันจะโดนคนตาย
ยิงทีละนัด
อ่ามีแต่เสียงมันมีออก
เตี้ยใครอยู่
อืม มันแตกเสียงเฉยๆมันเป็นแบบปืนแก๊ปสมัยตะกี้เด้ที่เขาเห็นมันจะดังแปะแปะ
อ๋อเห็นมันคือคือ ว่าเยอะ เออแม่จะเฮายิงจังซี่ แม่นแม่นเอาที่เฮาเล่นคอยเล่นเด้
มันไม่ได้ออกแม่
แล้วคอยเล่นได้หน่อย
แม่
เอาแผ่นนี้ยิงด้วยไหม
ไอ้ที่เคยเล่นอยู่
ร้อนได้ไหมตั้งหลายคนมากเลยขอได้ไหมนะจะไม่ยิงใช่ไหมไม่ยิงกระสุนตัวเองอยากไปไหน
จ้างไม่ปากคอหาม
นะ
ก็ไปหาหมอเลยเดี๋ยวครับ
นะนี่ไงเอามานี่อย่าหรอก
ไม่
เอามา
ไม่น่ากินเลยอดใจฟัน.
เอามา เอามา เอามา
เดี๋ยวจะทะเลาะกันเจมไปตีน้องทำไมอะลูก
บอกว่าไปตี
ตีหรือเปล่า เออไม่มันจับเนาะเดี๋ยวไปตีกันนะลูกรักกัน
อะไรวะ อย่านะแจอย่าให้เขาทำนะ
แยมแยมแยม อะไรแยม
เจไปเอาปืนเจมาเล่นสิทำไมเยไม่เล่นได้อะ
เออลุงจะลอง ลุงจะถามว่าปืนใครลูกเอาอย่างงี้
ปืนเขาได้เหรอ
เอาสิ
แจมก็ไปเลือกอันนั้นเองได้ล่ะ
เอางง เออ เอาเอาตายแล้ว
แจมไปเลือกศิลปะเขาไปเลือกปืนได้ล่ะทำไมแจมไม่เลือกปืนล่ะทำไม
ทำไมแจม โอ้ย ทำไมเสียงดังมากลูก
แต่ทำไมยังไม่เล่นได้อะ
ทำไมเข้าใจใครเบาๆลูกอะไร
ผิดอะไร มันเป็นที่อะไร
เอาพูดมาสิอ๋ออุ้ยไปเอาอันนั้นออกไปให้มันโดนแดดกางเกงในเร็วๆออกไปฝั่งนั้น ไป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 เอาพลิกไปฝั่งนั้นให้มันโดนแดด ไม่ทางนี้สิ อันนี้นะโอ้ยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เนี่ยเอาไปใส่
อ่ะ เออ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 ได้หรือยัง
ได้แล้ว เอามาคิดปืนไปไหนคะ
นี่ไง อาวุธของเธอ นี่ไงอาวุธของเธอ
ยิงโคตรดังเลยว่ะ น้าอย่าไปจับแบบนี้เนาะพอน้ายิงไปเนี่ย โดนมือน้าปักเลย
อ้าวเหรอ
จริง มันดังมากนะเมื่อกี้
อืมอืมอืม
แต่ถ้ามันใส่ได้ห้าอันยิงรวดเลยหนึ่งสองสามไปเนี่ย
อืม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 
ทำไมมันใส่ไม่ได้ เป็นที่อะไรโอ้เหรอเหรอ
เราจะทายเขาสองคน